สำหรับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด-19 นี้นะคะ เราก็จะมีการจัดการเรียนการสอนแบบ onsite และ on hand ผสมกันไปนะคะ คุณครูก็จะทำคลิปวิดีโอในการสอนของแต่ละหน่วยในแต่ละวันนะคะ โดยการทำคลิปวิดีโอสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผู้ปกครองบางท่านนะคะ ต้องไปทำงานนะคะ พอไปทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งสอนเด็กๆในทุกๆวันที่เราบอกว่าเราจะจัดใน 9 โมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ปกครองก็ต้องไปทำงานนะคะ บางคนเด็กก็อยู่กับคนแก่ คนแก่ก็ไม่มีความรู้ในด้านนี้ คุณครูก็จึงทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อให้เด็ก ให้ผู้ปกครองได้กลับมาดูแล้วก็สอนเด็กในตอนเย็นได้นะคะ แล้วก็คุณครูก็จะมีการสาธิตการทำงานสาธิตใบงานเพื่อให้เด็กๆได้ทำได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นในการทำใบงานนะคะ คุณครูก็จะมีการสาธิตการทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ อย่างเช่นว่าคุณครูให้ทำไดโนเสาร์ตามจินตนาการของเด็กๆ คุณครูก็จะเตรียมนะคะ อุปกรณ์ให้เด็กๆทุกชิ้นนะคะ เพื่อผู้ปกครองจะได้สะดวกในการทำไม่ต้องวิ่งไปหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นเนี่ยเจ้าไดโนเสาร์นะคะ คุณครูเตรียมกระดาษทิชชู่กล่องกระดาษทิชชู่เตรียมกระดาษเตรียมสีไปให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆไปทำเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ให้เด็กๆ โดยคุณครูก็จะส่งคลิป คุณครูจะทำคลิปให้เด็กๆได้สนุกสนานได้ออกกำลังกายนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ แล้วถ้าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับกลางแจ้ง มีบอลให้โยนรับบอลอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูก็จะให้ลูกบอลนะคะ จัดลูกบอลให้กับเด็กๆ ให้ผู้ปกครองมาเอางานทุกวันจันทร์ โดยเตรียมลูกบอลให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ใช้โยนบอลแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้คุณครูพร้อมกับส่งผลงานถ่ายรูปมานะคะ และทุกวันจันทร์ผู้ปกครองก็จะเข้ามารับใบงาน แล้วก็มาส่งใบงานพร้อมกันเลยนะคะค่ะ ในการจัดกิจกรรมปกตินะคะ ในวันหนึ่งเราก็จะจัดกิจกรรมให้เด็ก 6 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกในตอนเช้านะคะ เราก็เริ่มให้เด็กเริ่มกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เพื่อให้เด็กเนี่ยได้ออกกำลังกายนะคะ ก่อนเข้าเรียนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าหน่วยการเรียนนะคะ เป็นการสอนตามหน่วยประสบการณ์อย่างเช่น หน่วยดอกไม้ เราก็จะสอนความรู้ให้กับเด็กๆนะคะ ในหนึ่งวันเราก็จะสอนเกี่ยวกับ ชื่อของดอกไม้เพื่อให้เด็กได้รู้จักอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ หลังจากเสริมประสบการณ์เสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มที่กิจกรรม สร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมที่ 3 คือกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กได้ ทำวาดภาพ หรือว่าปั้นดินน้ำมัน หรือว่า เป็นการพิมพ์ภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นกิจกรรมที่ 4 นะคะ เราก็จะไปเริ่มกิจกรรมเสรี เด็กคนไหนเสร็จแล้วเราก็จะให้เข้าไปเล่นตามมุมต่างๆนะคะ เล่นตามมุมที่ตนเองสนใจ แล้วก็หลังจากที่เด็กได้เล่นแล้ว เราก็จะให้เด็กผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน เพื่อให้เด็กได้เล่นกันทุกๆมุมนะคะ เราจะจัดมุมไว้ให้เด็กประมาณ 4-5 มุมนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่ 5 นะคะ กิจกรรมที่ 5 ก็คือกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆลงสนามค่ะ ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ อาจจะไป เล่นเครื่องเล่นสนาม หรือว่าไปโยนรับบอล หรือว่าเล่นลีลีข้าวสารอย่างเงี้ยนะคะ กลางแจ้งนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะกลับมารับประทานอาหารนอน จนตื่นนอนกิจกรรมที่ 6 ของเราก็คือกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ ตื่นนอนแล้วล้างหน้า เรียบร้อยทาแป้งเรียบร้อย แล้วก็จัดเตรียมเด็กนะคะ ให้มาเข้ากลุ่มเล่น เกมการศึกษานะคะ ให้กับเด็กๆอะค่ะ คุณครูคิดว่าการที่เด็กได้มาเรียนในห้องเรียน จะได้ผลดีกว่าการที่เด็กได้เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าการที่เด็กได้มาเรียนกับเราในโรงเรียนนะคะ เด็กๆจะได้เรียนครบทั้ง 6 กิจกรรมอะค่ะ เด็กจะได้ทำกิจกรรมครบ 6 กิจกรรม แล้วก็ในการที่ได้มาเรียนนะคะ เด็กๆก็ มีเพื่อนๆ ได้สนุกสนาน ได้สังคมกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เด็กก็จะมีความตั้งใจ เด็กจะ ได้อยู่ร่วมกันเด็กๆก็จะทำตามกันนะคะแบบฟังคุณครูอะไรเงี้ยจากคลิปที่ผู้ปกครองส่งมานะคะ ที่เรียนที่บ้านเด็กๆจะดื้องอแงกับผู้ปกครองอะค่ะเด็กๆจะไม่ค่อยฟังเด็กๆอยากจะทำกิจกรรมของตัวเองอยากเล่นอยากดูทีวีมากกว่าที่จะมานั่งเรียน กับคุณครูกับผู้ปกครองอะค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่ได้ก็จะไม่ครบ6กิจกรรมด้วยค่ะเด็กจะขาด การสังคมกับเพื่อนๆการได้เล่นกับเพื่อนๆก็ทำให้เด็กเนี่ยเบื่อ ไม่อยากเรียนไม่สนใจ ค่ะ ข้อดีและข้อเสียของการเรียนออนไลน์มันก็มีอยู่นะคะข้อดีก็คือผู้ปกครอง ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเด็กๆสามารถสอนเด็กๆให้เรียนรู้ได้ โดยที่ เด็ก ก็ตั้งใจที่จะเรียนกับผู้ปกครองไม่ต้องปรับตัวนะคะเหมือนเวลามาโรงเรียนเด็กๆเล็กๆของเราก็จะมีการร้องไห้ มีการคิดถึงแม่พอผู้ปกครองได้สอนเองตรงนี้ปัญหาตรงนี้ก็หมดไป แล้วก็ในการที่คุณครูส่งคลิปออนไลน์ไปนะคะก็ทำให้เด็กและผู้ปกครอง สามารถมาทบทวนได้หรือว่าจะเรียนเวลาไหนก็ได้นะคะ แล้วสำหรับข้อเสียนะคะก็คือที่ศูนย์ของเราผู้ปกครองบางคน เนื่องจากเด็กเล็กมากผู้ปกครองบางคนก็ต้องไปจ้างเลี้ยงนะคะก็ไม่มีเวลาที่จะมาสอนบางคนก็ไม่ได้มารับใบงานขอไม่รับใบงานเพราะว่าผู้ปกครองทำงานตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับก็มืดทำโอก็มืดกลับมาถึงเด็กก็หลับแล้วก็เลยไม่ขอรับใบงานนะคะ ก็จะเป็นผลเสียกับเด็กตรงนี้ค่ะเด็กก็จะไม่ได้ความรู้ การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนะคะสำหรับเด็กของเราเป็นเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่ง เป็นเด็กที่เล็กมากผู้ปกครองจะต้องมีส่วนร่วมทุกอย่างนะคะในการที่จะเปิดคลิปวิดีโอให้เด็กดูในการสอนใบงานที่คุณครูให้ไปกับเด็กๆนะคะผู้ปกครองจะต้องมีส่วนร่วมทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคลิปนิทานที่คุณครูส่งไปให้ดูผู้ปกครองก็ต้องคอยดูต้องคอยเปิดให้เด็กๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในการทำกิจกรรมทุกอย่างผู้ปกครองก็ต้องคอยช่วยเด็กๆค่ะช่วยเหลือเด็กๆนะคะ ในการทำใบงานก็ต้องอ่านเพราะว่าเด็กเล็กเขาอ่านไม่เป็นเขาไม่เข้าใจผู้ปกครองก็ต้องสละเวลาตรงนี้ให้กับเด็กๆนะคะ เพื่อช่วยสอนให้เด็กๆเนี่ยได้รู้ขึ้นมา ไม่งั้นเด็กๆก็จะทำไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็มันจะส่งผลให้เด็กๆ คือถ้าผู้ปกครองมีความสนใจใส่ใจให้กับเด็กๆ ดูแลบุตรหลานของตนเองช่วยคุณครูสอน เด็กๆก็จะดีแล้วก็ ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ราบรื่นนะคะ
สวัสดีครับผมนายธนากรบรรจงนอกนะครับนิสิตชั้นปีที่3สาขาการศึกษาปฐมวัยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองของน้องภูผานะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวให้ผู้ปกครองแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะนางสาวชนาภาบุราลมค่ะผู้ปกครองของน้องภูผาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพิชชาซอเฮงค่ะ เป็นน้าของน้องภูผาค่ะ
ครับคำถามแรกนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับทำให้โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ครับ ผู้ปกครองนะครับมีการเตรียมตัวให้บุตรหลานของท่านอย่างไรบ้างครับ
ก็ วางแผนการเรียนใหม่แล้วก็ปรับเปลี่ยนเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันแบ่งเวลาให้ลูกมากขึ้น แล้วก็ติดตามงานให้ลูก ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผมส่วนข้อที่สองนะครับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผู้ปกครองพบว่าผลกระทบอะไรเกี่ยวกับบุตรหลานของท่านบ้างครับ
ถามว่ามีมันก็ส่วนน้อยส่วนมากจะเป็นประมาณว่าเด็กไม่ได้เข้าสังคม แล้วก็ ภาวะการเอาตัวรอดทางสังคมอ่ะยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ เหมือนแบบการเข้าสังคมของเขามันน้อยลง ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผมข้อสามนะครับผู้ปกครองคิดว่าการสอนออนไลน์ของโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนที่ดีหรือไม่ครับควรมีสิ่งที่ต้องพัฒนาและปรับปรุงอะไรบ้างครับ
ส่วนตัวคิดว่าดีนะ มันก็ ยังหาข้อติไม่ได้เพราะว่าน้องไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายอะค่ะ
ครับผม ส่วนข้อสี่นะครับบรรยากาศการเรียนรู้ของที่บ้านของบุตรหลานของท่านท่านเห็นสมควรหรือไม่ครับว่าบรรยากาศการเรียนการสอนของที่บ้านเหมาะสมต่อการเรียนรู้ของเด็กครับ
อืม เหมาะค่ะ <laughs> ด้วยสถานการณ์ที่มันจำเป็นต้องให้น้องต้องอยู่บ้านนะคะ คิดว่าเหมาะ
ครับผมข้อ5นะครับผู้ปกครองคิดว่าการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์มีผลดีและผลเสียอะไรบ้างต่อบุตรหลานของท่านครับ
ผลดีก็คือน้องได้อยู่กับผู้ปกครองเยอะขึ้น
ไม่เสี่ยงต่อโรค
มันไม่ใช่มันไม่เสี่ยงต่อโรคแล้วก็ผลเสียก็อย่างที่บอกแหละน้องได้เข้าสังคมน้อย
ครับผมข้อ6นะครับผู้ปกครองต้องเผชิญกับปัญหาในการจัดสรรเวลาครับระหว่างการทำงานแล้วก็การดูแลบุตรหลานครับ ระหว่างการเรียนออนไลน์ท่านคิดว่าการจัดสรรเวลาของท่านดีหรือยังครับในการจะต้องแบ่งเวลาในการทำงานแล้วก็การดูแลบุตรของท่านครับ
ส่วนตัวไม่กระทบนะคะเพราะทำงานอิสระ อยากแบ่งเวลาได้ไม่ถือว่ากระทบกับงาน ที่ทำอยู่
ครับผมข้อสุดท้ายแล้วนะครับก็ท่านเห็นสมควรด้วยหรือไม่ครับถ้าจะต้องมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ต่อไปครับ
ก็เห็นด้วยค่ะด้วยความที่ว่าถ้าน้องเขายังเล็กไปอ่ะ ไม่รู้ว่าถ้าเขาไปสู่สังคมข้างนอกอ่ะหรือว่าเจอเพื่อนเยอะๆไม่รู้ว่าการป้องกันตัวของเขาจะได้ดีแค่ไหนคิดว่าอยากให้เรียนออนไลน์ต่อไปก่อน
ครับผม
จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ
ครับผมสุดท้ายก็ขอขอบคุณผู้ปกครองของน้องภูผามากเลยนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของผู้ปกครองนะครับมา แบ่งปันความรู้แล้วก็ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ข อบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ